ฝึกอ่านคำสระแอ โดยมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอแอ กอแก่ กอแอ กอแก่ จอแอ กอแจก จอแอ กอแจก ดอแอ กอแดก ดอแอ กอแดก ตอแอ กอแตก ตอแอ กอแตก บอแอ กอแบก บอแอ กอแบก ปอแอ กอแปก ปอแอ กอแปก อแอ กอแอก อแอ กอแอก ขอแอ กอแขก ขอแอ กอแขก ฉอแอ กอแฉก ฉอแอ กอแฉก ถอแอ กอแถก ถอแอ กอแถก ผอแอ กอแผก ผอแอ กอแผก ฝอแอ กอแฝก ฝอแอ กอแฝก สอแอ กอแสก สอแอ กอแสก หอแอ กอแหก หอแอ กอแหก คอแอ กอแคก คอแอ กอแคก งอแอ กอแงก งอแอ กอแงก ชอแอ กอแชก ชอแอ กอแชก ซอแอ กอแซก ซอแอ กอแซก ทอแอ กอแทก ทอแอ กอแทก นอแอ กอแนก นอแอ กอแนก พอแอ กอแพก พอแอ กอแพก ฟอแอ กอแฟก ฟอแอ กอแฟก มอแอ กอแมก มอแอ กอแมก ยอแอ กอแยก ยอแอ กอแยก รอแอ กอแรก รอแอ กอแรก ลอแอ กอแลก ลอแอ กอแลก วอแอ กอแวก วอแอ กอแวก ฮอแอ กอแฮก ฮอแอ กอแฮก ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ แกก แกก แจก แจก แดก แดก แตก แตก แบก แบก แปก แปก แอก แอก แขก แขก แฉก แฉก แถก แถก แผก แผก แฝก แฝก แสก แสก แหก แหก แคก แคก แงก แงก แชก แชก แซก แซก แทก แทก แนก แนก แพก แพก แฟก แฟก แมก แมก แยก แยก แรก แรก แลก แลก แวก แวก แฮก แฮก